สวัสดีชาวเกม mobilegends ทุกคนเนาะคลิปนี้ก็มาอยู่กันกับ2 YouTube ของ BAY NO ONE คือเก่าทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอยู่กับตัวละครธามัสเนาะทุกคนเนาะเอาก็ถือว่าหลายมื้อแล้วทุกคนที่ว่าบ่ได้ลงคลิปให้ทุกคนเบิ่งทุกคนหลายคนก็เม้นใน TikTok ในช่อง YouTube ว่าเป็นหยังช่วงนี้ก็คือบ่เห็นลงคลิปเลยหลายมื้อแล้วไอ้เบ้ว่าซั่น ก็มีเวียกแน่แหละทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็ดำไร่ดำนาเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเบโน1ก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนานะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละทุกคน ถือว่ามื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาอัดคลิปให้ทุกคนเบิ่งนะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าจับธามัสลงมาดินทุกคนถือว่าจับมาป่านะทุกคนเนาะแต่ว่าสำหรับธามัสนี่จะไปยืนเล่นก็ดีเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันก็แห้งช่วงต้นเกมคือกันทุกคนไปยืนเล่นนี่กดได้พอสมควรเลยแหละทุกคนเอาเดี๋ยวเฮามาฟาร์มกันก่อนทุกคน แล้วใครที่เข้ามาเนาะทุกคนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube แน่ทุกคนเป็นกำลังใจให้แน่เนาะทุกคนเนาะใครที่เป็น FC ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะทุกคนเนาะขอบ่หลายทุกคนขอนำ FC ขอแค่กดติดตามนะทุกคนเนาะถือว่าซัพพอร์ตให้กันและกันหั้นนะและส่วนคนที่ว่าบ่แม่น FC หรือว่าคนที่บ่แม่นมักเล่นเกม Free Fire นะทุกคนเนาะเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ สามารถกดติดตามให้กำลังใจได้นะทุกคนเนาะก็บ่ได้เสียหายหยังทุกคน ถือว่าเป็นกำลังใจซัพพอร์ตกันและกันทุกคน ยูทูบเบอร์คนลาวหั้นนะถือว่าซัพพอร์ตให้มัน เป็นกำลังใจแฮงใจให้กันและกันหั้นนะให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะเอาบ่ว่าระยะห่างทุกคนถือว่าเกมนี้เฮาก็ฟาร์มก่อนช่วงต้นเกมเนาะทุกคนเนาะ จะเฮ็ดให้ทุกคนบ่ผิดหวังแน่นอนทุกคนเกมนี้จัดหนักจัดเต็มให้ทุกคน อย่างมันแน่นอนเนาะทุกคนเนาะที่เขามาเบิ่งคลิปนี้บ่ผิดหวังแน่นอนทุกคนสำหรับเครื่องก็สามารถเอานำใช้ได้นะทุกคนสำหรับ emblem อีหยังก็คือที่เห็นในคลิปเลยนะทุกคนเนาะอย่าลืมเอาไปนำใช้เบิ่งว่ามันแฮงหรือบ่แฮงแต่ว่าคนที่ว่าลิ้น ฮู้จักแบบว่าจะมีดอกหลายคนหลายจำพวกที่ว่ามาเม้นว่าเครื่องแบบนี้กากเครื่องอิหยังก็แล้วไปเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าคนนั้นเขาเก่งไปแล้วแต่ว่าสำหรับคนที่ว่าเขาขอมาว่าขอเครื่องธามัสหรือว่าเครื่องตัวอื่นๆนี่นะสำหรับคนที่ว่าเขาแอบลิ้นใหม่คนที่ยังบ่ทันฮู้ ก็สามารถเอามานำใช้ได้เอามาจังหวะนี้เฮามาตื่นเล่นลุมเนาะทุกคนเนาะจังหวะนี้นักยิงกับแทงทุกคนโอ้โหจังหวะนี้อลิเทสหลอดบ่หลอดทุกคนเรียบร้อยจังหวะนี้คาตุกัดเรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่าเฮามาเก็บ2ส่วนต้นเกมอย่างสวยงามเลยทุกคนเนาะ เอาหลังจากนั้นก็แล่นขึ้นเล่นบนทุกคนว่าสิเข้าไปมาเจอคิมมี่กับ ทุกคนเฮ้ยจังหวะจะได้อุ้ยบ่มีอันตินะทุกคนเนาะเฮาก็ไล่ไล่ไปตามภาษาซื่อๆ <laughs> สุดท้ายแล้วซากุระก็เข้าไปเก็บทั้งสองเลยนะทุกคนเนาะทั้ง อานาอิหยังลืมชื่อแล้วเด้ว่ะ <laughs> คิมมี่กับอานาเนาะทุกคนเนาะซัพพอร์ตอิหยังชื่อมันจะได้ว่าแองเจล่า <laughs> หลังจากนั้นคิมมี่ก็มาเฮาก็บ่กล้าเอาทุกคนย้านทุกคนเพราะว่าคิมมี่มันตีมันไปไวหั้นนะย้านสิแล่นบ่ทัน หลังจากนั้นก็ลงมาเล่นลุมนะทุกคนเนาะมาฟาร์มตัวนี้ก่อนทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นไปเติมเลนบนทุกคนเฟยาก็สู้กับยืนเล่นกับอันนั้นเนาะทุกคนเนาะยืนเล่นกับอัลฟาทุกคนจะได้จังหวะนี้โอ้โหลงมาลุมคือเก่าทุกคนอุ้ยมาเจอ คิมมี่ดักอยู่ป่าทุกคนหลังจากนั้นขอฟาร์มไว้ก่อนทุกคนใจเย็นๆไว้ทุกคนถือว่าช่วงต้นเกมเนี่ยก็ ลินปลาก็ฟาร์มไปก่อนทุกคนเนาะหยาดเลเวลไปก่อนทุกคนใจเย็นๆไว้หลังจากนั้นก็ขึ้นไปเติมเลนบนทุกคนเอาจะในจังหวะนี้โอ้โห โดนเรียบร้อยนะทุกคนเนาะถือว่าเฮาก็มาเก็บไปถือว่าโดนอัลฟาเขาไปอันนะทุกคนเฮ้ยโอ้โหขาบ่ทันทุกคนถือว่า ซากุระเอาไปทุกคนตะกี้นี่ว่าสิมาซอยเพญาสุดท้ายแล้วเพญาก็โดนอัลฟาเก็บไปทุกคนหลังจากนั้นคอยตีปั๊บฟาร์มไปก่อนทุกคนเฮ้ยจะได้จังหวะนี้อัลฟามาอุ้ยทุกคนเห็นว่าเลเวล7ซ้ำกันแล้วก็อยากสู้เลยบ่นี่อ้าวจะได้อัลฟาจะคิดผิดแล้วจังหวะนี้ คิดผิดแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยทุกคนถือว่าเฮาเก็บอัลฟาไปอย่างสวยงามเลยทุกคนเนาะอัลฟาสิประมาทเฮาเพราะว่าเลเวลซ้ำกันนี่นะประมาณนี้แหละทุกคนเนาะเราน่าจะคิดแบบนั้นทุกคนเลเวล7ซ้ำกันแล้วก็เลยยองเลยทุกคน <laughs> แต่ว่าประมาทธามัสบ่ได้ทุกคนธามัสเปิดอันตีขึ้นนี่อุ้ยตีเลือดบ่ลงเลยนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวขอฟาร์มกันก่อนทุกคนใจเย็นไว้ทุกคนส่วนต้นเกมตอนนี้เฮาก็ได้4คิวไปแล้วเนาะทุกคนเนาะถือว่าตอนนี้ก็5นาทีไปแล้ว4นาทีกับ50ปลายวิก็ซ้ำ5นาทีเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาออกกอคันเวทก่อนทุกคนเพราะว่าภายของทามนี่ค่อนข้างแต่ว่าดาเมจเวทหลายเนาะทุกคนเนาะมีทั้งคิมมี่แทงคาโตกัสแล้วก็ ซัพพอร์ตอิหยังต่างๆอยู่ในหันกันเดี๋ยวออกกันเวทซะก่อนโอ้ยใจเย็นๆไว้เดี๋ยวเลนกลางมาบ่เอาบ่อุ้ยติดกำแพงจังหวะนี้ได้ เฮ้ยซากุระหล่อมันไวซากุระเดี๋ยวสิเอาซัพพอร์ตมันนี่เฮ้ยซัพพอร์ตมันหลุดจังหวะนี้จะได้เรียบร้อยเฮ้ยแทงคาตุกัดอุ้ยเรียบร้อยทุกคนบ่ฮู้ว่ามันหาวมาแต่ไสนี่โอ้ยเขาไปเอาในป้อมเลยประมาทเกิน <laughs> ถือว่าซากุระเฮาก็เก็บคาตุกัดไปนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาฟอฟาร์มกันไปก่อนทุกคนจังหวะนี้คิมมี่ก็ อยู่เลนกลางจะได้คิมมี่เอาบ่ เอาบ่คิมมี่ <laughs> เฮานี่แหละบ่เอาคิมมี่มันพร้อมเอาตลอดแหละแต่ว่าเฮาบ่กล้าเข้าไปสู้เพราะว่าเฮาบ่มีอันติเนาะทุกคนเนาะเข้าไปยันสิจอดให้คิมมี่ <laughs> หลังจากนั้นก็บอกทีมมาเอาเตาเลยจังหวะนี้ เอาตีกับเตาเลยจะได้จะมีคนมาซอยบ่เฮ้ยคิมมี่มาแล้วจังหวะนี้โอ้โหมันน่าจะฮู้ว่าเฮาเอาเตาจังได๋เฮ้ยเฮ้ยดีแต่เพื่อนเฮามาซอยมีทั้งบูโนมีทั้งแทงเฮ้ยจังหวะนี้ได้เตาไปแล้วเฮ้ยไล่บีมาเลยจังหวะนี้อุ้ยบูโนเก็บไปแล้วคิมมี่ยังซัพพอร์ตมันทุกคนเนาะจังได๋จังหวะนี้ซัพพอร์ตเฮาสิได้คิวบ่อุ้ยบ่ได้ทุกคนจังหวะนี้ได้โอ้โหบ่ได้จักตัวเลยทุกคนเนาะ3ตัว2ตัวบ่ได้เอามาจังหวะแทงเขาตุกัดมาจังหวะนี้คอได้บ่คอได้บ่แทงเขาตุกัดนี่ขอคิวนึงอุ้ยยังบ่ได้เฉยอยู่โอ้ซากุระเข้าไปจังหวะนี้ขอได้บ่โอ้โห เกือบสิบ่ได้คิวเลยนะทุกคนเนาะเกือบสิบ่ได้คิวจักตัวเลยขาทั้ง4ทั้ง5ตัว สุดท้ายก็ได้แต่คิวเดียวสุดท้ายแล้วก็ทีมเฮาเอาไปหมดเลย บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าซอยๆกันไปทุกคน ฆ่าได้ก็ฆ่าเอาทุกคน ใจเย็นๆทุกคน เกมบ่ทันจบ อย่าฟ้าวนับศพทหารทุกคน โอกาสยังมีหลายอยู่ ตอนนี้ผ่านมา 6 นาทีไปแล้วทุกคน แต่ว่าสกอร์ทีมเฮานี่ก็ โอ้ย ขาดเลยเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าสกอร์ทีมเฮาก็ได้ 19 คิว สกอร์ฝ่ายตรงข้ามก็มีแต่ 5 คิวเองทุกคน ถือว่าเกมนี้สู้กันอย่างดุเดือดมันแน่นอน ตอนนี้เกราะกันเวทก็ออกแล้ว จั่งใดจังหวะนี้ เอ้ย เอาบ่ แทงคาโทกัส เอาออกมาบ่ เอาบ่ <laughs> เดี๋ยวมาดักก่อน ใจเย็น ใจเย็นไว้ เดี๋ยวหาจังหวะดีๆก่อน ให้ซากุระล่อมันไว้ เอ้ย ซากุระล่อมันไว้ จะได้แทงคาโทกัส เอ้ย มันออกมาแล้ว ใจเย็น เอ้ย มันใส่อัลติโดดออกมาแล้วจังหวะนี้ เอ้ย เปิดมาเลย เฮ้ย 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 <laughs> ว่าสิไปเอาแทงคาโทกัส สุดท้ายอัลฟามา จังหวะนี้เก็บอัลฟาไปก่อนเลย เอ้ย หลังจากนั้นลงมาเอาอยู่ดุม จะได้จังหวะนี้ขอได้บ่ ตัวนี้ขอได้บ่ ขอได้บ่ ขอได้บ่ อุ้ย บ่ได้ เฟยาเอาไปคือเก่า โอ้โห ตัวที่ 2 ก็เฟยาเอาไปทุกคน เกิน ถือว่าเฟยาเก็บไป 3 คิวเลยนะทุกคนเนาะ เกมนี้ <laughs> โอ้โห เฮาก็ได้คิวเดียวตามเคยทุกคน ตอนนี้เฮาก็ได้ 7 คิวไปแล้วทุกคน ถือว่าสกอร์ทีมก็ขาดเลยนะทุกคนเนาะ 5 คิว 24 คิวทุกคน สำหรับสกอร์ทีม สำหรับสกอร์เฮาเองก็ได้ 7 คิวไปนะทุกคนเนาะ ยังบ่ทันตายจักเทื่อ จังหวะนี้ยังได้ขึ้นไปเลนบน ทีมเฮาก็บี้เลยเลนลุ่มทุกคน โอ้โห เดี๋ยวมาเอาบัฟเลยก่อนทุกคน จะได้จังหวะนี้ โอ้โห มีทั้งบรูโน่ มีทั้งแทงฟังโก้เด้อทุกคนเนาะ บอกเลยว่าแตนโหดๆ เดือด จะได้ฟังโก้ อุ้ย ฟลิกเกอร์ออกไปว่าสิสตัน สุดท้ายแล้วก็หลุดเข้าในป้อม จะได้จังหวะนี้ โอ้โห มันอย่าเกินเฮ้ย โอ้โห ซากุระว่ากดยอมแพ้ได้ <laughs> เกิน อย่าฟ้าวว่า โอ้ เกมบ่ทันจบ อย่าฟ้าวประมาทเขา <laughs> เพราะว่าเกมมันพลิกได้ ถ้าว่าช่วงเลทเกมนี่ เครื่องฝ่ายตรงข้ามจ้ำนี่ ค่อนข้างที่ว่าโอกาสที่จะชนะนี่ก็มีน้อย ค่อนข้างที่ว่าสูสีเลยแหละเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยว โอ้โห เลนกลางบวกกันใหญ่เลย จั่งใดจังหวะนี้ คิมมี่ คิมมี่รอดบ่ คิมมี่ โอ้โห บ่น่ารอดทุกคน เปิดอัลติขึ้นไปจังหวะนี้ โอ้โห มีทั้งอัลฟาออกมา จังหวะนี้เก็บไปหนึ่งตัว เฮ้ย จั่งใด จั่งใดจังหวะนี้ โอ้โห ซัพพอร์ตมันเยอะ โอ้โห เพญาเอาไปคือเก่าทุกคน บ่ได้คือเก่า เอา จั่งใดจังหวะนี้ อัลฟาสิรอดหรือบ่ รอดบ่ อัลฟา โอ้โห สกิลไปก็บ่ถืกทุกคน อาจจะได้เฮาก็มาแย่งกัน เอ้ย เอ้ย ขอได้บ่ เพญาเอาไปหลายแล้ว เอ้ย ได้เฉย คิดว่าสิเป็นของเพญาเนาะทุกคนเนาะ แต่ละคิวที่ว่ามาบวกกับเพญา เพญาเอาไปตลอดเลย ฆ่าบ่ทันตลอด จะได้จังหวะนี้เดี๋ยวลงมาเอาป้อมมันก่อนทุกคน เคลียร์ป้อมก่อน โอ้ย เพญาก็จ้องแต่สิเอาคลิปอย่างเดียวเลย ดันป้อมมันเข้าแน่ <laughs> จะได้จังยิงมันเฮ้ย ใจเย็นเพญา โอ้โห เพญาเข้าเลย โอ้โห เดี๋ยว จังซี่ก็ซอยบ่ทันแหละ เดี๋ยวถอยก่อนทุกคน อุ้ย คิมมี่บอกเลยแล่นเข้าไป เอา จังหวะนี้สิเอาบ่นี่ เอ้ย เปิดอัลติขึ้นไป จังหวะนี้บ่รอด คิมมี่หนึ่งตัว อุ้ย เสียแต่มีแทงคาโทกัสออกมา จังหวะนี้เก็บไปสองแล้ว โอ้โห ถ้าบ่มีแทงคาโทกัสเฮาเก็บไปสามแน่นอนทุกคน ตะกี้นี่ โอ้โห เพราะว่าแทงคาโทกัสเข้ามา เฮาก็ตีแต่แทง นักยิงมันก็ยิงอยู่นอกอย่างสวยงามเลยนะทุกคนเนาะ ถือว่าเฮาก็ตายไปทุกคน เดี๋ยวมาออกเกราะก่อนทุกคนเนาะ มันหวานเกินนะ ออกเกราะก่อน เพราะสิให้เลือดเฮาหนาๆแน่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าช่วงเลทเกมนักยิงมันกะแฮงแน่ เดี๋ยวเน้นเกราะใส่เนาะทุกคนเนาะ จังหวะนี้ทีมเฮาก็ โอ้โห บอกเลยว่าขึ้นไปบี้อยู่เทิงเลยทุกคน บ่มีไผลงมาเลย มีทั้งฟังโก้ แล้วกะซากุระนักยิงเนาะทุกคนเนาะ แมงฮาวทุกคน ส่วนนะ เดี๋ยวเฮาขอฟาร์มก่อน เดี๋ยวสิขึ้นไปเติมเอง จะได้จังหวะนี้โดนไล่ลงมาแล้วบ่ เอ้ย เดี๋ยว จะได้จังหวะนี้เข้าเลยบ่ โอ้โห เข้ามาบ่ทันทุกคน ตายหมดแล้ว จังหวะนี้ถอยอย่างเดียวแล้ว โอ้โห โดนสะกิดนิดเดียวทุกคน เฮาก็เลือดหวานเจี๊ยบเลยทุกคน มีแต่เกราะกันเวทอย่างเดียว จังหวะนี้ โอ้โห ว่าสิเข้าไปเอาก็บ่กล้าทุกคน เฮ้ย ถอยก่อน โอ้โห โดนสะกิดนิดเดียวทุกคน ตอนนี้เลือดสิหมดแล้ว จะได้เพญา เอาเลยเพญา เฮ้ย รอจังหวะเพญาเข้า จังหวะนี้จะได้ เฮ้ย เข้าไปเลย จังหวะนี้เปิดอัลติขึ้น จะได้ขอได้บ่ ตัวนี้เรียบร้อยหนึ่งตัว จังหวะนี้ โอ้โห ดูดเลือดขึ้นอย่างแม่งแฮงทุกคน สองตัวไปแล้ว จังหวะจะได้ จังใด จังใดคิมมี่เอ้ย โอ้โห แองเจล่า จังหวะนี้ฆ่าไปสามบ่ เรียบร้อยทุกคน ฆ่าสาม จังหวะนี้บ้าคลั่งหรือบ่ จังหวะนี้ได้บ้าคลั่ง โอ้โห บ่กล้าเข้าไปทุกคน กล้าเขากลัว จังหวะนี้ เอ้ย มันยังสิเอาอยู่ เดี๋ยว หาจังหวะก่อน เอ้ย เอ้ย จังหวะนี้ จังหวะนี้บ้าคลั่งหรือบ่ บ้าคลั่ง บ้าคลั่ง จังหวะนี้บีบไปยัง โอ้โห บ่ได้ทุกคนเนาะ ถือว่าเฮาฆ่าช้าเกินไปทุกคน <laughs> เก็บไปสี่ทุกคน แต่ว่าบ่ได้บ้าคลั่งทุกคน เอา จังหวะนี้อัลติก็มาพอดีเลย จัดหลอดเลยนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวปิดหลอดเลย เข้าไปจบฝ่ายตรงข้ามเลย ถ้าว่าหลิ้นหลายเกินไป ถ้าว่าฮอดเลทเกมนี่ โอ้โห บ่ได้แน่นอนทุกคน <laughs> ถ้าว่าฮอดเลทเกมนี่ อุ้ย บอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามอาจจะมาจบเฮาได้ทุกคน เดี๋ยวหาโอกาสจบฝ่ายตรงข้ามให้ได้ก่อนทุกคน อย่าฟ้าวเลี้ยงงูพิษทุกคน เลี้ยงอับซอรพิษมันบ่ดีทุกคนเนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิมาระแวงกัดเฮาตอนใด จังหวะนี้ได้ โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามก็เฮ้ย เก็บซากุระไปแล้วหนึ่งตัว มีทั้งบรูโน่ จังหวะนี้ฟังโก้เฮา โอ้โห เขามาซอยทัน จังหวะนี้เฮาตีว่าสิบ่เปิดอัลติทุกคน เอ้ย อัลติเฮายังบ่ทันมาทุกคน ตี บอกเลยว่าตีแทงคาโตกัสบ่ลงทุกคน บ่มีอัลติทุกคนตะกี้ <laughs> แทงคาโตกัสมันดูดเลือดนะทุกคน เฮาบ่ได้ออกตัดเลือด จังหวะนี้ได้ขอได้บ่ เรียบร้อยทุกคน ฆ่าไม่หยุด ฉุดไม่อยู่ มันจะเกินนะด็อกเตอร์ จังหวะนี้เข้าไปเลยเพื่อน หาทางจบได้เลย จังหวะนี้เฮาสิจบได้หรือบ่เนาะทุกคนเนาะ จังหวะนี้เคลียร์ครีปขึ้นไปก่อน เดี๋ยวเอาป้อมตัวนี้ลงก่อน ทีมเฮาเข้าไปจบได้บ่ โอ้โห บ่มีไผเข้าทางเลนนั้นเลยทุกคน โอ้โห แต่ว่าป้อมก็เคลียร์ครีปออกมา จังหวะนี้ถอยก่อนเพญาเอ้ย ใจเย็น โอ้โห ใจเย็นก่อนเพญา ถอยก่อนเอ้ย ใจเย็น ใจเย็น แต่ว่าหลอดเฮา เขาก็เคลียร์ออกไปเรียบร้อยทุกคนเนาะ จบบ่ได้ทุกคน เดี๋ยวหาโอกาสหน้าทุกคน เพราะว่าทีมเฮาตะกี้นี่ก็ตายไปหมด บ่มีคนเข้ามาเติมหั้นนะ คันสิจบได้สองคนนี่ก็มันก็โพด <laughs> เดี๋ยวมาออกเครื่องก่อน เดี๋ยวจะมาออกดาบใหญ่ใส่ลองเบิ่งทุกคน เดี๋ยวเฮาจะมาเสริมดาเมจ เสริมความแฮงด้วยดาบเขียวของเฮานะทุกคน มาเบิ่งกันจะว่ามันสิแฮงหรือบ่ทุกคน จังหวะนี้เคลียร์ครีปขึ้นไป เฮ้ย โอ้โห ฟังโก้ดึงเข้ามา จังหวะนี้สวยงาม โอ้โห มันอย่าเกินนะทุกคน เก็บไปเลยหนึ่งตัว จังหวะนี้เฮาจะเข้าทางหลัง เฮาจะไปเก็บนักยิงมากับซัพพอร์ต จังหวะนี้ อุ้ย เข้าไปตี โอ้โห เกินไปทุกคนนะ <laughs> ไปตีถืกแทงทุกคน โอ้ อุตส่าห์เข้าไปทางหลังว่าสิเก็บนักยิงตะกี้นี่ นักยิงกับเวทมัน กับคิมมี่มันนะ เข้าไปอยู่ในอันนั้นพอดีเลย โอ้ย เกินอะดีทุกคนเนาะ เข้าไปอยู่ในป่าพอดีเลย มีแต่ทางคาโตกัส เฮาก็ไปตีแทงคาโตกัส คิมมี่กับ ອາລິເທສກໍຢືນຍິງຢູ່ນອກເລີຍທຸກຄົນ ໜ້າເສຍດາຍໄປຕະກີ້ນີ້. ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງທຸກຄົນ ດຽວລໍໂອກາດໜ້າທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍບອກທີມໄປວ່າໄປຕີຖືກແທ່ງມັນຕະກີ້ນີ້ ໂອ້ໂຫ ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະທຸກຄົນເນາະ ດຽວລໍໂອກາດໜ້າທຸກຄົນ. ມາຕອນນີ້ສະກໍທີມເຮົາກໍໄດ້ 42 ຄິວເນາະທຸກຄົນເນາະ ສຳລັບຝ່າຍຂອງຕົງຂ້າມກໍໄດ້ 22 ຄິວ ຖືວ່າຂາດກັນ 20 ຄິວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແຕ່ວ່າສຳລັບຄິວເຮົາກໍໄດ້ 17 คิวເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮີ້ຍ ຊາກຸຣະບອກວ່າຈົບ ຈົບວ່າຊັ້ນ. ດຽວໆ ໃຈເຢັນ ເກມນີ້ຈົບແນ່ນອນຈັງຫວະນີ້. ດຽວຫາໂອກາດຂຶ້ນໄປເປັນຕີແລ້ວກໍເຂົ້າໄປຈົບໄດ້ເລີຍ. ເຮີ້ຍ ຈັງຫວະນີ້ໄດ້ອອກມາ ໂອ້ຍ ຟັງໂກດຶງເຂົ້າໄປບໍ່ຖືກທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ຖ້າວ່າດຶງເຂົ້າໄປຖືກນີ້ຮຽບຮ້ອຍເລີຍ. ດຽວຫາຈັງຫວະກ່ອນ ດຽວມາດັກປ່າກ່ອນວ່າຈະມີຕົວຜ່ານມານີ້ຫຼືບໍ່. ເຮີ້ຍ ອີຫຍັງວະ <laughs> ໝູ່ວ່າມັນພິມຫຍັງ ທຳມະດາ. <laughs> ດຽວໆ ໃຜກະ ຟັງໂກກໍດັກປ່າຢູ່ຫັ້ນ ຖ້າວ່າມີຕົວຜ່ານມານີ້ຮຽບຮ້ອຍເລີຍແຫຼະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ມີຕົວຜ່ານມານີ້ຈັກຕົວເລີຍ. ໃຜກໍລົງໄປເອົາຖານໃຜມັນນະທຸກຄົນເນາະ. ເห็ນແຕ່ແທ່ງຄາໂຕກັດຢູ່ຫັ້ນ ດຽວຂຶ້ນມາຫາບູໂນກ່ອນ. ບູໂນມີຕົວມາບໍ່? ໂອ້ໂຫ ຊາກຸຣະມາ ຕຸ້ຍ ຄິມมี่ມາຈັງຫວະນີ້ໄດ້ ໂອ້ໂຫ ຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ. ຟັງໂກເກັບໄປ ດຽວຂຶ້ນມາເຕີມເລນກາງເລີຍ. ນັກຍິງມັນຕາຍໄປແລ້ວໜຶ່ງ ນັກເວດມັນຫັ້ນນະ. ດຽວໆ ເຂົ້າໄປຈັດເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ທາງກາໂຕກັດກໍເຫາະເຂົ້າໄປເລີຍ. ຈັງຫວະນີ້ບໍ່ໜ້າລອດທຸກຄົນ ຈັງຫວະນີ້ມັນພາດແລ້ວ. ມັນພາດແລ້ວ ຈັງຫວະນີ້ຮຽບຮ້ອຍ. ໂອ້ໂຫ ຊາກຸຣະເກັບໄປທັງສອງເລີຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຈັກຄິວເລີຍ. ດຽວຂຶ້ນໄປ ດັນຂຶ້ນໄປເລີຍ ຈັງຫວະນີ້ ຈັງຫວະນີ້ດັນເຂົ້າໄປ ເຮີ້ຍ ຈົບ ຈົບວ່າຊັ້ນ. <laughs> ດຽວບອກຝ່າຍຄົນຂ້າມກ່ອນ ບາຍບາຍ. ຈັງຫວະນີ້ເຂົາເປີດອັນຕີຕີຖານເລີຍ. ເຮີ້ຍ ຈັງຫວະນີ້ ໂອ້ໂຫ ຍັງໄດ້ຂ້າເສີຍຢູ່ທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ບໍ່ຮູ້ເຮົາຂ້າໄດ້ແນວໃດຕະກີ້ນີ້ ຂ້າໄດ້ງົງໆທຸກຄົນ. ຖືວ່າເຮົາກໍໄດ້ 18 คิวໄປເລີຍທຸກຄົນເນາະ. ສຳລັບເກມນີ້ທຸກຄົນ ສູ້ກັນຢ່າງດຸເດືອດ ໂອ້ໂຫ ຢ່າງມັນເລີຍທຸກຄົນເນາະ. ຄິດວ່າຊິບໍ່ຈົບໄວປານນີ້ທຸກຄົນ ແລ້ວກໍບໍ່ຄິດວ່າຊິໄດ້ຄິວຫຼາຍປານນີ້ທຸກຄົນ. ຖືວ່າ MVP ກໍເປັນຂອງເຮົາທຸກຄົນ. ຖືວ່າເຮົາກໍໄດ້ເໜືອເທບໄປ. ຖືວ່າເກມນີ້ກໍຊິຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິดตามຊ່ອງຢູທູບແດ່ທຸກຄົນ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ BAY NO ONE ເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປແດ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຂອບໃຈສຳລັບຄອມເມັນ ຫຼາຍໆຄອມເມັນ ແລະກໍຂອບໃຈທຸກການຕິດຕາມ ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ວ່າໃຫ້ກຳລັງໃຈ ກົດຕິດຕາມຊັບພອດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮີ້ຍ ແທ່ງໂງ່ <laughs> ໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເອົາເອງເນາະທຸກຄົນເນາະ ບໍ່ຢາກຊິເວົ້າແຮງ ດຽວຢູທູບຊິແບນທຸກຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບາຍບາຍທຸກຄົນ ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມໄວ້ ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະທຸກຄົນເນາະ.